พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่ห้าสิบสี่เรื่องพระอุบลวรรณาเถรี ในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ พระอุบลวรรณาเถรี ถือกำเนิดในครอบครัวชาวกรุงหงสวดี เมื่อเจริญวัยไปฟังธรรมของพระบรมศาสดาพร้อมกับชนเหล่าอื่น เห็นพระบรมศาสดา ทรงสถาปนาภิกษุณีรูปหนึ่ง ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศกว่าพวกภิกษุณีสาวิกาผู้มีฤทธิ์ ด้วยปรารถนาตำแหน่งนั้น นางจึงถวายมหาทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเจ็ดวัน มันประกอบกุศลกรรมจนตลอดชีวิต เวียนว่ายอยู่ระหว่างเทวดาและมนุษย์เป็นเวลานาน สมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า นางถือปฏิสนธิเป็นพระธิดา ของพระราชานามว่าจีจิ ในกรุงพาราณสี มีใจฝักใฝ่ในพระศาสนา สร้างเสนาสนะเป็นที่พำนักของภิกษุสงฆ์ ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ถึงสองหมื่นปี บังเกิดในเทวโลกจุติจากเทวโลกลงมาเกิดเป็นบุตรีของชาวนา เช้าวันหนึ่ง นางออกไปยังกระท่อมกลางนา ระหว่างทางเห็นดอกบัวบานอยู่ในสระข้างทาง จึงลงไปเก็บดอกบัวพร้อมด้วยใบบัว แวะเด็ดรวงข้าวสาลีใกล้คันนา มาคั่วเป็นข้าวตอกนับได้ห้าร้อยดอกแล้วห่อด้วยใบบัว ขณะนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งออกจากนิโรธสมาบัติกำลังออกภิกขาจาร มายืนอยู่ไม่ไกลจากกระท่อม นางแลเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงถือเอาดอกบัวพร้อมทั้งห่อข้าวตอกลงจากกระท่อม ใส่ห่อข้าวตอกลงในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า วางดอกบัวบนฝาบาตรแล้วตั้งความปรารถนาว่า ด้วยพลานิสงส์ของข้าวตอกเหล่านี้ขอดิฉันจงมีบุตรเท่าจำนวนข้าวตอกและด้วยผลแห่งการถวายดอกบัว ขอดอกบัวจงผุดขึ้นทุกย่างก้าวของดิฉัน ในทุกแห่งที่ดิฉันไปบังเกิดด้วยเถิด พระปัจเจกพุทธเจ้าอนุโมทนาแล้วก็กลับไป พระปัจเจกพุทธเจ้าไปสู่เขาคันธมาศทางเวหาส ทั้งที่นางเห็นอยู่วางดอกบัวนั้นไว้สำหรับเช็ดเท้าใกล้บันไดที่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหยียบณเงื้อมเขานันทมูลกะ ด้วยผลทานนั้นนางถือปฏิสนธิในเทวโลกจุติจากเทวโลกแล้วลงมาบังเกิดในดอกบัวที่สระแห่งหนึ่งบริเวณเชิงเขาใกล้อาสมของดาบสองค์หนึ่งซึ่งบำเพ็ญพรตอยู่ดาบสไปที่สระแต่เช้าตรู่เพื่อล้างหน้าเห็นดอกบัวกำลังบานสะพรั่งมีดอกเดียวที่ใหญ่กว่าดอกอื่นแต่ยังตูมอยู่ ดาบสสงสัยจึงลงไปในสระพอดาบสเอื้อมไปจับดอกบัวนั้นก็บาน ดาบสเห็นทาริกานอนอยู่ภายในดอกบัวนั้น บังเกิดความเสน่หาประหนึ่งเป็นธิดาของตน จึงนำไปยังบรรณศาลาพร้อมทั้งดอกบัว ด้วยบุญญานุภาพของทาริกาน้ำนมก็ไหลออกมาจากนิ้วหัวแม่มือ เมื่อดอกปทุมนั้นเหี่ยวดาบสก็นำดอกบัวดอกอื่นมาแทนให้ทาริกาอาศัยหลับนอนนับแต่ทาริกานั้นเติบโตวิ่งเล่นไปมาได้ ดอกปทุมก็ผุดมารองรับทุกย่างก้าวผิวพรรณแห่งสรีระของนางก็งามเหมือนกลีบดอกบัว เมื่อดาบสออกไปแสวงหาผลาผล ก็ถูกทิ้งไว้ที่บรรณศาลาลำพัง ครั้นนางเจริญวัย พรานป่ามาพบนางจึงกลับไปทูลความแก่พระราชายังกรุงพาราณสี พระราชาสดับคำของพรานป่าแล้วรีบเสด็จไปยังที่นั้นทรงอภิวาทปฏิสันถานดาบสแล้วทรงถวายบริขารสำหรับนักบวชแล้วตรัสสู่ขอนางจากดาบส เมื่อได้รับอนุญาตจึงวางนางไว้บนกองกหาปณะทรงทำการอภิเษกแต่งตั้งให้เป็นพระเทวีต่อหน้าดาบส แล้วทรงอำลาดาบส เสด็จนำพระเทวีเข้าสู่พระนคร จำเดิมแต่นั้นมาพระราชาก็ไม่ทรงเหลียวแลสนมอื่นเลย นางสนมเหล่านั้นบังเกิดความริษยากราบทูลพระราชาว่า พระเทวีคงไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเวลาเดินจึงมีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับทุกย่างก้าวคงเป็นยักษินีเป็นแน่ พระราชาไม่ได้สนพระทัยต่อคำกราบทูลแต่ประการใด ขณะนั้น ทางหัวเมืองชายแดนก่อการร้ายกำเริบพระราชาต้องเสด็จไปปราบปราม พระนางปทุมวดีกำลังทรงพระครรภ์แก่ต้องอยู่เพียงลำพังเหล่านางสนมได้โอกาสจึงติดสินบนหญิงผู้รับใช้ของพระนางสั่งว่า หลังจากพระนางคลอดแล้วเจ้าจงนำทารกของพระนางมาให้ตนแล้วให้นำท่อนไม้ทาเลือดวางไว้แทน ด้วยความโลภหญิงรับใช้นั้นรับคำแต่โดยดีในวันต่อมาพระนางปทุมวดีก็ให้กำเนิดกุมารห้าร้อยองค์ในจำนวนนี้พระมหาปทุมกุมารองค์เดียวเท่านั้นที่ถือกำเนิดจากพระครรภ์ของพระนางอีกสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์ถือกำเนิดจากสังเสทชะในที่ชื้นแฉะหญิงรับใช้เห็นพระนางยังไม่ได้สติ จึงนำเอาทารกเหล่านั้นมามอบให้เหล่านางสนม แล้วเอาท่อนไม้ทาเลือดวางไว้แทน ครั้นพระนางรู้สึกพระองค์แล้วถามหญิงรับใช้ ทอดพระเนตรเห็นทารกที่ออกจากพระครรภ์เป็นท่อนไม้เปื้อนเลือด ก็เสียพระทัยตรัสว่า เจ้าจงผ่าท่อนไม้นั้นแล้วนำไปทิ้งเสีย หญิงรับใช้ฟังพระสวนีก็ทำเป็นหวังดีผ่าท่อนไม้แล้วใส่เตาไฟ เหล่านางสนมก็รับเอาทารกคนละองค์ใส่ลงในกล่องไม้เตรียมไปโยนทิ้งในแม่น้ำคงคา ขณะนั้นบังเอิญพระราชาเสด็จกลับจากชายแดน นางสนมเหล่านั้นรีบออกไปต้อนรับเพื่อทูลเรื่องพระเทวีประสูติเป็นท่อนไม้ พระราชาทรงพิโรธขับพระนางออกจากพระราชนิเวศพอพระนางเสด็จพ้นพระราชนิเวศเท่านั้นดอกบัวที่เคยผุดขึ้นรองรับก็อันตรธานไปพระชวีก็เศร้าหมองหญิงชราผู้หนึ่งพบพระนางในระหว่างทางจึงชวนให้พระนางไปพักอาศัยในเรือนของตน เหล่านางสนมห้าร้อยคนซึ่งริษยาพระนางได้ทูลเชิญให้พระราชาทรงเล่นกีฬาทางน้ำเป็นพลีกรรมแก่เทวดาประจำแม่น้ำคงคา แล้วนำกล่องที่มีทารกทิ้งลงไปในแม่น้ำกล่องเหล่านั้นลอยมาติดอยู่ในข่ายที่ขึงไว้ใต้กระแสน้ำ ท้าวสักกะเทวราชมีรับสั่งให้เนรมิตอักษรไว้ที่ข้างกล่องว่า พระกุมารเหล่านี้เป็นโอรสของพระราชาและพระนางปทุมวดี เหล่านางสนมที่ริษยาพระนางเป็นผู้สั่งให้นำมาโยนทิ้งน้ำ ขอพระราชาโปรดทราบเหตุนี้ พระราชาทรงให้เปิดกล่องสำรวจดูทอดพระเนตรเห็นพระกุมารเหล่านั้นบรรทมอยู่ในกล่องมีน้ำนมบังเกิดขึ้นที่นิ้วแม่มือของพระกุมารเหล่านั้นด้วยบุญญฤทธิ์ทรงทราบเหตุแล้วรับสั่งให้อุ้มกุมารทั้งหมดขึ้นมา แล้วเสด็จกลับพระราชวัง ทรงให้วางถุงทรัพย์หนึ่งพันขาปณะไว้บนคอช้าง โปรดให้ตีกลองเป่าประกาศหาพระนางปทุมวดี ได้พบพระนางแล้วที่เรือนของหญิงชรา พระราชาทรงส่งสุวรรณศรีวิกาวอทองไปรับขณะที่พระนางเสด็จดำเนินเข้าสู่พระราชนิเวศดอกบัวก็ผุดขึ้นมารองรับทุกย่างก้าวของพระนาง เมื่อเสด็จถึงที่ประทับพระนางทรงประทานเครื่องลาดอันมีค่าเป็นเครื่องตอบแทนคุณแก่หญิงชรานั้นจากนั้นได้ทูลขอให้พระราชาทรงอภัยโทษในการกระทำของเหล่านางสนมแล้วมอบกุมารทั้งห้าร้อยให้นางสนมเหล่านั้นเป็นผู้อภิบาล เมื่อพระกุมารเหล่านั้นมีพระชันษาได้สิบหกชวนกันลงไปสงสนานที่สระบัวภายในบริเวณพระราชทยาน ทรงเห็นดอกบัวบางดอกกำลังเริ่มบานบางดอกบานเต็มที่แล้วบางดอกกลีบกำลังหล่นจากขั้ว พิจารณาว่าดอกบัวนี้แม้ไม่มีจิตใจ ก็ยังประสบกับความเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ สรีระของพวกเราทั้งหลายก็คงเป็นเช่นเดียวกัน พระกุมารทรงยึดวิตกนั้นเป็นอารมณ์บังเกิดปัจเจกพุทธญาณ พากันประทับนั่งขัดสมาธิบนกลีบดอกบัว แม้เหล่าราชบริวารทูลเชิญให้กลับพระกุมารเหล่านั้นก็นิ่งเสียพระราชาทรงทราบจึงรับสั่งให้อารักขาพระกุมารตลอดคืน เช้าวันรุ่งขึ้น เหล่าราชบริพารเข้าไปทูลเชิญอีกว่า ขอเทวะทั้งหลายจงเสด็จกลับเถิด กุมารทุกพระองค์ตรัสว่า พวกเราไม่ใช่เทวะแต่เป็นปัจเจกพุทธะ ราชบริพารทูลว่าพระองค์ไม่ใช่ปัจเจกพุทธะ ธรรมดาพระปัจเจกพุทธะต้องมีพระเกศายาวเพียงสององคุลีมีบริขารแปดสิพระเจ้าข้า พระกุมารเหล่านั้นจึงยกพระหัตถ์ขึ้นลูบพระเศียรของตน ทันใดนั้นเพศคฤหัสถ์ก็อันตรธานไปกลายเป็นผู้นุ่งผ้ากาสาวะพร้อมบริขารครบถ้วนเหาะไปสู่ภูเขาคันธมาศด้วยฤทธิ์ในขณะนั้นนั่นเอง พระนางปทุมวดีทรงเสียพระทัยที่ต้องพลัดพรากจากโอรสอันเป็นที่รักเสด็จที่วงคตด้วยพระโรคนั้นไปบังเกิดในหมู่ของชาวนาแห่งหนึ่งเมื่อเจริญวัยมีเย้าเรือนแล้ว วันหนึ่งทรงนำข้าวยาคูไปให้สามี เห็นพระปัจเจกพุทธะแปดองค์กำลังเหาะไปเพื่อภิกขาจารจึงกล่าวกับสามีว่า ช่วยนิมนต์พระปัจเจกพุทธะมารับภัตตาหารที่ดิฉันจะถวายด้วยเถิด สามีตอบว่านั่นไม่ใช่พระปัจเจกพุทธเจ้าพวกนกต่างหากจึงได้บินเที่ยวไปเช่นนั้น พระปัจเจกพุทธะทั้งแปดองค์ ลงมายืนไม่ไกลจากคนทั้งสองซึ่งกำลังพูดจากันอยู่ นางได้ถวายข้าวยาคูส่วนที่เป็นของสำหรับตนในวันนั้น แล้วนิมนต์ว่าพรุ่งนี้ขอท่านทั้งหมดโปรดมารับภัตตาหารยังเรือนของดิฉันด้วยเถิด พระปัจเจกพุทธะเหล่านั้นกล่าวว่าดีละอุบาสิกาเธอเตรียมอาสนะและภัตตาหารไว้แปดที่เท่านั้นก็พอ แม้เห็นพระปัจเจกพุทธะเพิ่มจำนวนมากขึ้นก็อย่าได้วิตกแล้วกลับไปสู่ภูเขาคันธมาศ นัดหมายแก่เหล่าพระปัจเจกพุทธะนอกนั้นว่าท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ในวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านพร้อมใจกัน ไปอนุเคราะห์โยมผู้เคยเป็นมารดาของพวกเราด้วยเถิด วันรุ่งขึ้นนางปูอาสนะไว้แปดที่จัดเครื่องสักการะสำหรับพระปัจเจกพุทธะแปดองค์ เมื่อได้เวลาภิกขาจาร พระปัจเจกพุทธะทั้งห้าร้อยองค์มาถึงยังเรือนของนางพร้อมกัน แม้ว่านางจะเห็นพระปัจเจกพุทธะจำนวนมากเช่นนั้นก็ไม่ได้หวั่นไหว นิมนต์ให้นั่งบนอาสนะที่ปูเตรียมไว้ เมื่อพระปัจเจกพุทธนั่งลงครบแปดองค์แล้ว องค์ที่เก้า ก็เนรมิตอาสนะเพิ่มขึ้นอีกแปดที่ เช่นนี้เรื่อยไปจนครบทุกองค์ เรือนก็ขยายตามจำนวนอาสนะที่เพิ่มขึ้นตามลำดับ เมื่อพระปัจเจกพุทธทุกองค์นั่งลงแล้ว นางก็ถวายภัตตาหารที่จะเตรียมไว้สำหรับพระปัจเจกพุทธแปดองค์ ภัตตาหารก็เพิ่มขึ้นจนครบทุกองค์ โดยนัยเดียวกันกับอาสนะ แล้วนางก็นำดอกบัวขาบแปดดอก วางไว้ตรงหน้าพระปัจเจกพุทธเจ้าแปดองค์ที่นิมนต์มา ตั้งความปรารถนาว่า ขอให้ผิวกายของดิฉันจงเป็นเช่นเดียวกับผิวภายในดอกบัวขาบนี้ ทุกชาติที่เกิด พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย เสร็จภัตกิจอนุโมทนาแล้ว ก็ไปสู่ภูเขาคันธมาศ นางจุติจากภพนั้น แล้วไปบังเกิดในเทวโลก ในพุทธบาทการนี้ นางถือปฏิสนธิในครอบครัวของคหบดี ชาวกรุงสาวัตถี ความที่นางมีผิวพรรณประหนึ่งดอกบัว บิดามารดาจึงขนานนามของนางว่าอุบลวรรณา เมื่อเจริญวัย พระราชาทุกแว่นแคว้น ต่างก็ส่งทูตไปสู่ขอนาง ผู้เป็นบิดาคิดว่า เราไม่อาจตัดสินใจยกนางให้แก่พระราชาองค์ใดองค์หนึ่งได้ คิดหาอุบายจะหลีกเลี่ยง จึงเรียกธิดามาถามว่า เจ้าจะบวชได้ไหม เพราะเหตุที่ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของนาง เมื่อได้ยินคำว่าบวช นางจึงตอบรับคำของบิดาทันที บิดามารดาได้รับคำยืนยันเช่นนั้น จึงกระทำสักการะแล้ว นำนางไปยังสำนักภิกษุณีเพื่อขอบวช หลังจากได้บวชในสงฆ์สองฝ่าย คือภิกษุและภิกษุณีสงฆ์แล้ว นางกระทำความเพียรในวัตปฏิบัติ เมื่อถึงวาระในโรงอุโบสถ ภิกษุณีตามประทีปกวาดโรงอุโบสถ ถือเอานิมิตแห่งเปลวประทีป พิจารณาเตโชกสิณเป็นอารมณ์ ยังฌานให้เกิด ทำฌานนั้นให้เป็นบาท เจริญวิปัสสนาไม่นานนัก ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วยอภิญญา เป็นผู้ชำนาญในการแสดงฤทธิ์ต่างๆ ในวันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ที่กรุงสาวัตถี พระอุบลวรรณาเถรี เข้าไปทูลขอพุทธานุญาต แสดงปาฏิหาริย์แทนพระองค์ แต่พระองค์ทรงห้ามไว้ ต่อมา ขณะที่พระบรมศาสดาประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร พระองค์ทรงสถาปนาพระอุบลวรรณาเถรีไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีสาวิกาทั้งหลาย ผู้มีฤทธิ์ทั้งปวง